ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากทางช่องของเราช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ นะครับ วันนี้มาประกาศรับซื้อนะครับ ประกาศรับซื้อและให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับ เหรียญสิบบาทสองสีนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ วันนี้มาประกาศรับซื้อทุกปีทุกพศเลยนะครับตามคลิปดังต่อไปนี้นะครับมาดูกันนะครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นะครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับกรุณานะครับโปรดกรุณาดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ นะครับ ว่าเราประกาศรับซื้อนะครับลักษณะแบบไหนนะครับ และทำความเข้าใจกันไปนะครับ พร้อมๆกันนะ ลักษณะที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับ เป็น เหรียญไส้เคลื่อนนะครับหรือปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับ ขอบนี้ขอบนิกเกิลสีเงินเห็นไหมครับด้านนอกเห็นไหมครับ นะครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนั้นนะครับ ขอบหายเลยนะครับ นะครับ และสีทองเหลืองด้านในนั้นนะครับเห็นไหมครับ กินขอบ สีนิกเกิลหมดเลยนะครับ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับเราให้ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ นะครับ ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ ดูคลิปกันให้จบนะครับเราซื้อลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกปีทุกพศนะครับ นะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ ส่งคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ นะครับทางด้านใต้คลิปนะครับ นะครับ หรือ เข้าใจแล้วนะครับถ้ามีถ้าเข้าใจแล้วนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ให้ไว้บนหน้าปกคลิป นะครับ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญประเภทปั๊มเคลื่อน หรือ ในกลุ่มนักสะสมเรียกไส้เคลื่อนนะครับ นะครับ มาดูลักษณะที่สองนะครับ นะครับ ไส้เคลื่อนนี่ต้อง ลักษณะต้อง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ นะครับ เคลื่อนนิดเดียวเราก็ไม่รับนะครับ นะครับทำความเข้าใจกันด้วยนะครับถ้าเคลื่อนนิดเดียวนะครับ เราก็ไม่รับนะครับ นะครับ อย่างน้อยต้องถึง ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเคลื่อนผิดปกติ นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ กินเนื้อนิกเกิลด้านนอกนะครับ หรือขอบหายไปเลยอย่างนั้นนะครับ นะครับ แต่พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับมีนะครับหรือพบเจอนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ นะครับ เน้นย้ำนะครับรับซื้อทุกปีทุกพศนะครับ นะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ ทำความเข้าใจกันไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ ลักษณะเหรียญที่เห็นนี้นะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับเรียกหากันว่าเหรียญไส้เคลื่อนนะครับหรือปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับ ทำความเข้าใจนะครับ กันไปช้าๆนะครับ ว่าเรามาประกาศรับซื้อ เหรียญ เหรียญประเภทไหนลักษณะไหนนะครับราคาอย่างไงนะครับ จะมาดูลักษณะที่สามกันนะครับ นะครับ ลักษณะที่สามเห็นไหมครับ ไส้ด้านในเห็นไหมครับไส้ด้านในสีทองเหลืองนะครับ กินสี เงินเนื้อขอบนิกเกิล ไปจนตัวหนังสือหายหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะที่เราประกาศรับซื้อนะครับในวันนี้นะครับ นะครับ สภาพสวยๆนะครับเราให้ราคาห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ทางช่องของเรานะครับ ได้นำคลิปดีๆนะครับความรู้ดีๆสาระดีๆนะครับ มานำเสนอกับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สามกันนะครับ แบบที่สาม ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นที่จะมาดูแบบที่สามนะครับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับเน้นย้ำเลยนะครับโปรดดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ นะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ นะครับ ท่านจะได้เข้าใจนะครับว่าทางช่องของเรานะครับประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับ หรือติดต่อช่องทางใดนะครับ นะครับ บอกเลยนะครับ ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ให้ไว้บนหน้าปกคลิปหรือในตัวคลิปนี้นะฮะ นะครับ นะครับยังมีพี่น้องนักสะสมบางท่านนะครับ ยังคอมเมนต์มาสอบถามนะครับว่าติดต่อทางใดแสดงว่าท่านนั้นยังดูคลิปไม่จบนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เรารับซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ นี่คือเหรียญไส้เคลื่อนประเภทสมบูรณ์นะครับ นะครับไส้ด้านในนะครับไม่ไหลนะครับ แต่กินเนื้อนิกเกิลค่อนข้างหมดเลยนะครับ นะครับ นะครับเป็นเนื้อ ทองเหลืองที่ อมมากินเนื้อนิกเกิล นะครับค่อนข้างถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับ ลักษณะนี้เป็น ไส้เคลื่อนนะครับ หรือปั๊มเคลื่อนนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับที่เราให้ราคาแพงนะครับ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับหรือ หรือผิวเหรียญนะครับ นะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับ เรียนรู้ไปด้วยนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับนิยมเล่นหากันแล้วนะครับ นะครับเรียกกันว่าเหรียญไส้เคลื่อนหรือเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับ ดูลักษณะนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ แบบนี้เราก็ให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ ด้านนอกขอบเหรียญสีปอนเงินนั้นนะครับเนื้อนิกเกิลนั้นนะครับ แทบจะหายหมดเลยนะครับ เป็นเสี้ยวเลยนะครับ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เคลื่อนนะครับ ไส้ในสีทองเหลืองนั้นนะครับ นะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม่ไหลเคลื่อนนะครับ วงในกับวงนอกไม่ห่างนะครับ นะครับ ลักษณะนี้สภาพสวยๆเราก็ให้ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ นะครับ ถ้าเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ ถ้าเคลื่อนเล็กน้อยเราไม่รับซื้อนะครับ นะครับ ไส้เลื่อนแบบนั้นเขาเรียกว่าไส้เลื่อนปกตินะครับ นะครับไส้เคลื่อนปกตินะครับ ไม่ถือว่าแปลกนะครับ ถือว่าแปลก นะครับ สามสี่ลักษณะนี้นะครับ ทางช่องของเราประกาศรับซื้อนะครับ วันนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ นะครับ มีอยู่แล้วนะครับลองส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้นะครับ ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะครับ หรือคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยนะครับ ทางด้านใต้คลิปนะครับ ครับ หรือพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ รีบหาดูนะครับรีบหาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะครับ คงได้ความรู้กันบ้างนะครับสำหรับ พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีความสุขนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ